นี่ผมต้นครับ เรามาต่อกันที่ Android ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ รุ่นแรกนะครับ ตัวนี้เท่าที่ทราบกันอยู่แล้วครับ รถ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวแรกนะฮะ ไม่ได้มีการโชว์อุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่หน้าปัด ฉะนั้นก็มีความเป็นห่วงนะครับ ว่าว่ารถเราจะ overheat หรือไม่ ตอนนี้มีทางแก้ไขครับ ท่านที่ติด Android นะฮะ ตัวนี้ทางเราสามารถใส่ OBD สอง เข้าไปได้ครับ โดยใช้โปรแกรมตัวนี้ฮะ กดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่า real time นะครับ อ่า สังเกตครับ coolant จะเข้ามาแล้วครับ อุณหภูมิของห้องเครื่องเป็นยังไงยังไงฮะ เอ่อ รอบไมล์นะครับ Air intake นะฮะ อัตราเร่งอะไรพวกนี้ฮะ อ่า แล้วก็เอ่อ ใส่ได้อีกหลายๆกราฟเลยครับ quarter mile วิ่งเท่าไหร่นะฮะ ECU น้ำมันนะครับ แล้วก็เอ่อใส่ได้อีกหลายแอปเลยฮะนี่ฮะเรียกว่าโอเคเลยทีเดียวครับ ตัวนี้ฮะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับ หรือท่านที่ชอบเป็นนักแข่งนักซิ่งฮะ ก็ใส่พวกแบบมิเตอร์แบบนี้ได้ฮะเนี่ยก็จะมีเกวิ่งขึ้นมาเนี่ยฮะ เปลี่ยนแบบรูปอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือท่านที่ชอบแบบคลาสสิก อ่า มีเกไมวัดวิ่งได้ครับ โอเคครับ ใช้ได้จริงนะฮะสำหรับ Android ตัวนี้กับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับ ติดต่อได้ที่ผมครับ ต้นครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า แล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ